มาพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดส้มปลาไว้ถ้ากินพี่น้องเอ้ย ส้มปลาสวายพี่น้อง ส้มปลาสวายไว้กิน กินละ ส้มปลาพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวนำ ข้าวเหนียว โอ้ มือดีกว่าพี่น้องเอ้ย บ่ถนัด ขยำ ขยำให้มันเข้ากันเนี่ย พี่น้องเอ้ย ปลาสวายพี่น้อง นี่ละ เอากระปุกมาหมักไว้พี่น้อง หมักกินได้โดน คิดค้นสูตรเองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสักสองกระปุก เจ็ดพี่น้อง ส้มปลาพี่น้องเฮ็ดส้มปลาไว้ถ้ากิน